Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman คนเดิมนะผมกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผม <laughs> อ่าก็กลับเข้ามากันแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์นะผมนะ ก็เรียกว่าเดือดจัดๆเลยสำหรับช่วงเวลาอย่างประมาณนี้นะผมก็ว่าอ่าเราจะต้องอ่าขอฟาร์มซะหน่อยทุกคน แล้วก็ผมยังติดแพอาค้างแพ็คเอาไว้อยู่แพ็คหนึ่งนะผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่าก็อย่าลืมนะสำหรับ season pass นะก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะผมสำหรับแองกิโลซอรัส gen สองไม่ใช่แองกิโล <laughs> สเตโกซอรัส gen สองนะผมอ่ะผมก็เห็นภาพโมเดลนะผมที่จะเข้ามานะแต่ว่าผมยังไม่รู้ชื่อว่าเป็นชื่ออะไรนะแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็เป็นอ่าสายพันธุ์อ่าแองกิโลซอร์นะผมแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าอ่ารูปลักษณ์มันจะเป็นยังไงแต่หน้าตาเห็นแล้วแหละทุกคนหน้าตาถามว่าเห็นจากไหนนะผมเดี๋ยวจะให้ดูกันแล้วกันว่าเห็นจากไหนนะ นี่ไงทุกคนหน้าตามันเป็นอย่างนี้แหละทุกคน <laughs> ก็เรียกว่าอาจจะเป็นตัวใหม่นะผมที่เข้ามานะสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็อ่าเตรียมเลยเตรียมเตรียมทำได้เลยทุกคน <laughs> เตรียมทำ season pass ไว้ได้เลยทุกคนนะผมเพราะว่าเป็นตัวใหม่แน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการวิบวับเหมือนทุกทีนั่นแหละอ่ะมาลุยแพ็กกันที่ค้างกันอยู่นะผมก็อย่าลืมนะศุกร์นี้นะผมสไปโนซอรัส gen สองนะอ่าอัตรา drop แบงค์ยังสวยโลนอยู่เหมือนเดิมนะผมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว signature แล้วก็เอาไปทำอะไรเป็นอ่ากินเนื้อสุดแข็งแกร่งโคม่าสไปนัสนะผมก็อ่าไปบวกกับโลปัส gen สองใช่ไหมอ่าก็จะแข็งแกร่งมากอ่ะเนี่ยผมติดค้างแพ็คนี้เอาไว้อยู่นะผม Collector X Charging นะกับ Ghost Collection นะผมซึ่งผมเคยเปิดได้ compy ครั้งหนึ่งนะนอกนั้นเวโรซีแรปเตอร์หมดเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร การประกาศชัยชนะมันต้องเกิดขึ้นในวันนี้สี่ยกแห่งจินตนาการเริ่ม <laughs> เนื้อทั้งนั้นไม่เท่าไหร่พูดเลยว่าไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะเก็บพวกแกให้หมด เชื่อเลยว่าต้องเก็บได้ <laughs> เชื่อเลยว่าต้องเก็บได้ เดี๋ยวฉันจะไม่รังแกแกเลยเชื่อเลย <laughs> อ่าผมจะเอาเป็นไอ้นี่ไปสักตัวหนึ่งก็แล้วนะผม compy พิฆาตแล้วกันนะ compy อยู่ไหนวะเนี่ยหายากเหลือเกินไอ้ compy ตัวนี้ มันแบบว่าอ่าเลือดกับพลังโจมตีมันยังน้อยอยู่นะผมโอเคพอมีของล้านสิบล้านอีกแล้ว <laughs> สิบล้านตลอดแพ็คนี้ถึงว่าคนโอดโอยกันเหลือเกินนะผมสำหรับอ่าสิบล้านเนี่ยอ่าสี่ยกใช่ไหมเราจะตีแบบ ตีแบบฝากจากกันไปเลยไหมตีแบบเอาจริงเอาจังตีแบบว่าไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ตีแบบไม่ต้องสู้แล้วแม่เราแบบสู้แบบสุดๆไปเลยดีกว่ามั้งอ่ะมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอ่ะผมก็จะเอาเป็นอ่าตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันแล้วก็สโคสุคัตไปตัวหนึ่งแล้วกันนะผม skill ที่ผมจะใช้ไปเลยนั่นก็คือลดเลือดฝั่งนู้นนะผมเป็น skill ที่ผมถนัดที่สุดมาลุยกันเลยฝ่ายนะผมสิบล้านบาท มา ลดเลือดฝั่งนู้นนะผมโอเค มา <laughs> จัดการมัน compy นี่นะลดเข้าไปนะผม <laughs> เหลือเลือดแค่นี้แล้วแกจะไปทำอะไรได้ พูดเลย คงยากที่แกจะเอาชนะฉันได้สไปโนแรปเตอร์ โจมตีสองเข้าทางนะผมนี่ตายไปหนึ่ง <laughs> เรียกว่าเข้าทางมันดิไม่เข้าทางเรานะผมโอเคแล้วก็ป้องกันหนึ่งนะผมนี่กูต้องเสียสี่สิบล้านอีกแล้วเนี่ยอาจจะห้าสิบถ้าเราแพ้ <laughs> อาจจะห้าสิบได้ถ้าเราแพ้โอเค ไม่กลัวอยู่แล้วการที่มี compy เนี่ยถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> ผลลัพธ์ damage ได้สบายๆแกมีแค่สามเท่านั้นมีน้อง เอฟ ซี บอกว่าพวก compy เนี่ยอ่าเขาโดนโจมตีทีเดียวตายก็แน่แหละครับถ้าโดนเจ็ดกับแปด <laughs> เจ็ดแปดเราตายนะผมถือว่าเป็น skill หมู่ทันทีเราจะตายทันทีนะถ้าโดนเจ็ดกับแปดนะผมลดเลือดเข้าไปเอกเป็นไงล่ะเป็น skill ที่ใช้ดีจัดๆ โจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายเลยอะป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมอ่าอุ้ยมีห้าร้อยเองโอ้โหสวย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 ที่สวยตายนี่นะไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> เป็นไงล่ะจีแกโนโดนลดเลือดไปจุกๆรู้สึกเป็นยังไงล่ะ <laughs> ถึงแกจะเลือดเยอะก็ตามไม่โจมตีนะผม ไม่โจมตีก็เรื่องของพวกนายดิฉันก็ไม่ว่าอะไรอะเปลี่ยนตัวออกมานะผมเรียกว่าเป็นเฉลยกันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็เรียก stack ฝั่งมันนะผม <laughs> เป็นไงล่ะโดนหลอกล่อเข้าไปเอาสิมีแค่สี่เท่านั้น แกจะจัดการ compy ของฉันไหมจัดการนะผมโอเค นี่เอา compy มาล่อชัดๆ <laughs> เรียกว่าเอามาล่อจัดๆทีนี้เสร็จเราครับผม สองพันหกนี่สบายโดนโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็อ่าเหลือไว้ให้หมดเลยอ่า ตายอย่าอยู่เลยนี่นะ แล้วก็ skill ของเราเนี่ยถึงแม้เราตายแต่ก็ยังทำงานอยู่นะผมเป็น skill ที่มีประโยชน์จัดๆเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าถึงตายก็ยังทำงานอยู่นะผม เจ็บแต่ไม่จุกเท่าไหร่ <laughs> ฉันจะไม่ให้แกเหลืออะไรเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> นี่ ลดเข้าไปอีกนี่ไม่ให้เหลือเลยนี่นะยิ่งเปลี่ยนตัวมาก็ยิ่งโหดโหดจัดจัดตาย <laughs> ขยมมันงับก็ให้ปั่นให้มันสะอาด ซักให้มันเป็นคนใหม่ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วผมผมเห็นมันใช้สีดำไงใช้สีดำไม่ดำหรอกเขียว <laughs> โอเคชนะไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะผมกับการจัดขบวนทัพของผมนะผมมาเอ้ย ชอบล่ะทีนี้ <laughs> เมเทียแกต้องไม่เหลือเลือดเชื่อเลย <laughs> ฉันจะลดแกไม่ให้เหลือเลือดเลยแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวหาตัวที่แบบว่าพอจะสู้ได้หน่อยนะผมก็อย่างน้อยๆต้องไม่แพ้ทางนะผมอ่ะผมจะเอาอ่าซิโนซอรูพริกไปนะผมแล้วก็เออเหมือนเดิมแหละก็ต้องเอาน้ำไปอีก <laughs> ต้องเอาน้ำไปสุดจัดกับมันซะหน่อยอ่าผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันนะผมแล้วก็เออเจ้าตัวนี้อ่าแล้วก็ skill ดำ ลดมันลดมันลดมันให้หมดอย่าให้มันเหลือรอด จะมี สามพันสองร้อย หรือ สามพันแปดร้อย ก็ไม่กลัวทั้งนั้นลดมันผลิตผลิตนี่นะ เอ้ยโอ้โหโดนลดแบบจุกๆนะ <laughs> โดนลดแบบจุกๆเรียกว่าไม่อยากรังแกเลยทีเดียวอย่าลืมเอา skill นี้ไปใช้กันนะผมถึงจะเป็นเอ่อ skill common ก็ตาม mod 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 เดี๋ยวว่า skill คืออะไรวะ <laughs> ในเกมนี้เขาเรียกว่า mod นะผม ก็โอเคโย มา <laughs> ก็ได้แต่ตะโกนใส่ฉันเท่านั้นแหละ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเซราซิโนซอรัสเออเอ้ยบอกแล้ว <laughs> เกือบครบแล้ว stack <laughs> สวยโลน <laughs> ฉันจะขยี้แกแต่ไม่ใช่ตัวพวกฉันเองหรอก <laughs> โจมตีสามโอเค เอื้อตายอีกตัวนะผมเอื้อแต่ก็ทำดีแล้วหมูจุ่มทั้งหลาย <laughs> เสร็จโกออกมา ลดเลือดมันเล็ก <laughs> เรียกว่าลดเข้าไป นี่นะโอ้โหเป็น skill ที่ใช้ดีมากลดเข้าไปอีกเหลือ สองพันสามร้อย เท่านั้นดังนั้นโจโอ้โหถ้าเหลือ สองพันหนึ่งร้อย นี้โจมตีสองชนะนะผมแล้วก็เมเทียมี หนึ่งพันสามร้อย เราหนึ่ง สองพอแล้วนะผมเหลือไว้สอง <laughs> ตาย นี่นะเอาเด้เมเทียแทบจะไม่เหลือเลือดแล้วนะผมเหลือเลือดพันหนึ่งอะทุก <laughs> เรียกว่าแทบจะไม่เหลือเลือดเนี่ยลูกผีลูกคนแล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้นะผมโจมตีสี่ผมตายไหมเนี่ยดูอาการไม่ตายนะผมเหลือเจ็ดสิบห้า <laughs> ได้เวลาที่ฉันจะเอาคืนแล้วสือดาเมเทีย <laughs> อย่าอยู่เลยตาย ตาม เรียบร้อยมาตัวสุดท้ายนะผม แกเป็นแค่การ์ดแรง แกบังอาจเข้ามาอยู่ในสนามรบแห่งนี้ได้ยังไงมันบอกอยู่ได้ดิเลเวลสองร้อยสิบหกเยอะไปไหนเนี่ยเอื้อตายไปนะผม ใช้เจ้าตัวนี้จัดการเลยไหมนะ เพราะว่าเราโจมตีแปดเนี่ยเราชนะได้แน่นอนนะผมมาโชว์ฟาร์มที่ไม่ได้เป็นกระสอบทรายนะผมตายอย่าอยู่เลยนี่นะบังอาจทำของเพื่อนของฉันใช่ไหมเอื้อสามพันสี่นะผม ชนะไปแล้วว่ะ <laughs> ง่ายจัดจัดแต่เสียตังค์เยอะไปหน่อยนะ แต่ก็คุ้มค่านะถ้าเราเปิดได้การ์ดดีๆนะผมเพราะว่าเงินพอหาได้นะถ้าเป็นเสียแบงค์เขียวสิแบบว่าตีอ่าแบงค์เขียวละพันเงี้ย <laughs> ยกละพันแบงค์เขียวเนี่ยผมก็ไม่เอาด้วยนะผม มันรุนแรงเกินไปนะผมอ่ะใช้สูตรเดิมนะผมก็เป็นสูตรที่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าขี้โกงในเกม <laughs> เรียกว่าเป็นการขี้โกงในเกมนะผมไม่ได้ใช้ mod เม็ดอะไรนะอ่า ก็ถือว่าทำถูกกฎ ไม่โดนเก็บอย่างแน่นอน <laughs> อ่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วเราก็ต้องมีน้ำว่ะทุกคนน้ำน้ำอุ้ยโทษทีว่ะ ไม่มีตัวที่มันไม่โหดหรอวะมีแต่ตัวโหดๆว่ะโทษทีนะทุกคน อ่าไอตัวนี้เอาไว้ปิดฉากดีกว่าตัวนี้นะผมแล้วก็เอาตัวนี้นะผมโอเค skill เดิมเลยเรียกว่าง่ายจัดๆเพราะว่าพวกมึงเน้นเลือดใช่ไหม <laughs> เน้นเลือดใช่ไหมมาเลยอุ้ยคราวนี้มันเน้น damage นะพันสามเลยนะ <laughs> ช่างมันเราไม่ลด damage เพราะว่าถ้าเลือดน้อยโคตรง่ายฝ่ายนะผมมาแล้วก็เก็บไว้หนึ่งเพราะเราตายอยู่แล้วเราป้องกันไม่อยู่อยู่แล้วนะผมมันมีสอง stack เรามีหนึ่ง stack ไงถ้าเราไปป้องกันเสีย stack ฟรีๆนะผมเอ้ยโจมตีสองเออไปอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำได้แค่นี้แหละแกจะบอกให้ยั่วยุมันเข้าไป ยั่วยุให้มันโจมตี <laughs> หลอกล่อมันเข้าไปเอ้ยโจมตีสองเออถ้ามันเก็บ stack ได้เจ็ดที่แปดนี่เราก็หนาวมึง <laughs> เราก็หนาวเหมือนกันดังนั้นต้องยุยงมันยุยงให้มันโจมตีเราอย่างเดียวเวโรซีแรปเตอร์เลเวลสองร้อยสี่สิบเอาแล้วไงมันไม่โจมตีเราแล้วนะผม มีปัญหาเด็กมีปัญหาแล้วอาการนี้โอ้ยป้องกันแสบนะผมดีนะมันไม่เก็บ stack <laughs> มันเป็นอะไรที่ไม่เก็บ stack นะผมผมจำได้โจมตีสี่โอเคเออไม่เป็นไรนะผม <laughs> เสร็จฉันแล้วแน่นอนนี่ออกมาลดเลือดมันอีก <laughs> ลดให้หมดอือซึมโดนเข้าไปอีกนะผมเอออีกสี่ร้อยง่ายเลยทีนี้หนึ่งสองวิเกือบโจมตีสองก็พอเลย <laughs> โจมตีสามนะผมแล้วก็อุ้ยมีพันเจ็ดเลยเหรอแต่เรารับได้ทีหนึ่งนะผมอ่ารับได้สองทีดิหนึ่งสองนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสองโอเคตายซะโอ้ตะกี้ <laughs> ถ้าลดอีกสักสองร้อยอะแจ๋วเลยอะ <laughs> เรียกว่าแจ๋วเลยออกมาแล้วสินะเจ้าดำทมิฬ <laughs> อินโดแรปเตอร์เรียกว่าแทบจะหมดพิษสงไปเลยทีเดียวมาเจอ skill นี้เข้าไปโจมตีสี่กูตายไหมเนี่ย <laughs> เอื้อไม่ตายนะผมเหลือเก้าสิบสี่ <laughs> ฉันจะจัดการแกด้วยตัวของฉันเองอ่าอุ้ย ขอโทษทีว่าโจมตีแค่สองเท่านั้น <laughs> ล้มได้ไหมดูสิ เออเรียบร้อยนะผมนี่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะผมผมตกใจเหมือนกันตะกี้เลขว่างเลขสี่กับเลขห้า <laughs> เหลือแกคนเดียวแล้วสินะโอวีแรปเตอร์โจมตีสาม ตายดิครับเอื้อเอื้อเรียบร้อย <laughs> ฉันจะทวงแค้นให้ลูกพี่ของฉันตัวฉันครบแล้วแกตายอย่าอยู่เลยอ้า แปดเลยนะผมเกม bug น้อยลงนะผม พูดเลยไม่นะไม่นะ bug น้อยลงตัวเราก็เลยบั๊กไรเยียนะผมออกมาเต็มเลยทีเดียว <laughs> วู้ชนะแล้วด้วย compy พิฆาตครบเลยอะ <laughs> ยากมากที่การที่ compy จะอยู่กันครบอย่างนี้แปลว่าผมจะต้องเปิดได้ compy อย่างแน่นอน <laughs> เสร็จโกละงานนี้ <laughs> เปิดได้ compy แน่ๆอ้าวเราใช้ compy ตรงนี้ไปแล้วเออเรายังมีอ้าเซอริเพริตอีกนะผมเสร็จแล้ว อ่ะอะไรก็เข้าข้างเราทั้งนั้นเรียกว่าลงตัวจัดๆอ่าตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็จะโหดแค่ไหนเราก็ไม่กลัวหรอกเราก็มีขาโหดเหมือนกันนะผมแล้วก็ลดเลือดมันอย่างเดียว <laughs> ถ้าเลือดมันน้อยอะไรมันก็ง่ายล้มง่ายๆอะไรง่ายๆต่อให้ damage มันเยอะก็ตามนะผมพยายามป้องกันไว้ให้ได้ก็โอเค <laughs> นี่นะลดเลือดเข้าไปเป็นไงล่ะโดนเข้าไปหกร้อยหนาวกึ่ยไหมล่ะเออไม่ป้องกันสิครับทำสูตรเดิมยกสุดท้ายแล้วส่งการ์ดมาซอยโดยเลย <laughs> ไม่ว่าจะบิดแดงบิดทองอะไรไม่กลัวทั้งนั้นแหละโจมตีสองเอ้ยไอ้ไดโนปลามันชื่ออะไรวะทุกคน <laughs> เอารออะไรอ่ะเอารอโน ก็มัส <laughs> ก็มัดเอ่ออะไรประมาณนี้มั้งเออหนึ่งสองหนึ่ง ในสูตรหนึ่งสองหนึ่งนะ เสร็จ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 อย่างเดียวอะท้องอย่างเดียวในใจเสร็จกูแน่ <laughs> มาเออเก็บ stack เก็บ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 ไปให้เพื่อนนะผมให้โกงโกได้โชว์บทบาทของราชาแห่งสายน้ำนะผมมาเลยดูสิ เอ้ยไม่กล้าทำอะไรเราเลยอะถ้ามันมี stack แปดนี่เราเราเราหนาวไหมไม่หนาวนะเพราะว่าเราเก็บ stack ครบแล้วนะผมแล้วก็ผู้ยืนอยู่ข้างหลังสองตัวนั้นแข็งแกร่งทั้งหมดเลย <laughs> เป็นผู้ควบคุมแห่งสายน้ำโดยแท้จริงเอ้ยสบายโลนนะโอ้ยเท่านั้นแหละ <laughs> ออกมาโกงโกสุขัดอืม อีกหนึ่งตัวน้ำ signature ของผมเลยนะผมอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโอ้ยเกือบถึงเนี่ยโจมตีสามนะผมป้องกันไหมโอ้ย รับได้แบบป้องกันหนึ่งก็พอรับได้แบบสบายโลนน่ะ <laughs> ตายไม่นะเอาเด้ เฮ้ยถ้ามันเปลี่ยนตัวหลังมาโอ้ยก็สบายอยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ตัวหลังเลเวลแปดเอง damage จะสักเท่าไหร่มันลดครึ่งด้วยอ่ะนะทุกคนนะ โจมตีเซโอ้โหใส่สุดใส่เต็ม เอ้ยเอ้ย ไม่สะเทือนใดๆทั้งนั้น <laughs> แต่ถ้าไม่ป้องกันไปแล้วนะตะกี้ <laughs> ไม่ไปไม่ไปเหลือเลือดหน่อยนึงโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมป้องกันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> เพื่อ อ่าซีโนซิริผลิตเนี่ยอาจจะเพิ่มตัวนะผมตอนออกมามีอาการมันมีประเด็นมา <laughs> ตัวแค่ใหญ่เฉยๆเท่านั้นแหละแกหมดพิษสงแล้วแกโดนถอดเขี้ยวเล็บหมดแล้วเชื่อดิโอ้แต่มันก็จัดการเราได้นะเอื้อก็แน่แหละเราจัดการไปสองตัวแล้วจะไม่ให้ตายเลยนี่ไง เกมไม่บั๊กแล้วทุกคน <laughs> ตายซะเถอะด้วยราชันสามจิ๋วจัดการมันโอ้โห เรียงหน้ากันเข้ามาตบซ้ายตบขวากัดหน้ากัดหลังเรียบร้อยนะผม <laughs> ลงไปนอนกอง ชนะได้แบบสบายโลน <laughs> อ่านึกว่าเกมจะยืดเยื้อซะแล้วนะผมไม่ยืดเยื้อซะนั้นนะ <laughs> เพราะว่าเราเปิดได้ compy ไง compy เราก็เลยครบธาตุเนื้อเราเลยครบนะผมสำหรับสี่ยกอ่ะได้แล้วนะ Gold Collection ตัด <laughs> อุตส่าห์สู้อย่างดีมาโถเอ้ยอาปากมาแต่ไกลเลยทีเดียว <laughs> เวโลซีแรปเตอร์ gen สอง แชมป์ เจ ดับเบิลยู อีกสามร้อยยี่สิบห้านะผมโอเค <laughs> จะสี่หมื่นห้าแล้วนะผมขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อ่ะก็พอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลาแบบอย่างนี้นะก็สู้บูเดือดไปแล้วนะในแพ็คพิเศษนะผม Gold Collection นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมในตีแพ็คเดียวกันไหมแล้วเปิดได้การ์ดอะไรกันแม่งนะผมนอกจากเวโลซีแรปเตอร์ <laughs> อ่ะไปจริงแล้วนะผมขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม ซี อี โอ เกนทุกคนเฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วเฟย